สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กอเนาะค่ะแม่กอเพิ่นก็ได้เว้าสู่สาวหนิงฟังคร่าวๆค่ะ ว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าเพิ่นมีผู้บ่าวค่ะ ว่าเพิ่นเล่นบ่าวเนาะค่ะค่ะ และแม่กอเพิ่นก็ได้เลขมาฝากท่านผู้ชมนํค่ะ และเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวหนิงก็บ่พลาดค่ะสาวหนิงก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่กอพร้อมๆกันเนาะค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของแม่กอสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะและแม่กอเพิ่นก็ได้นั่งถ่าอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ เพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของแม่กอพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่กอค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่กอครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กอเนาะค่ะ
ค่ะ
เป็น
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายค่ะ
ครับ
แม่กอฝันว่าจังไดเนาะเมื่อคืนเว้าสู่ฟังเนี่ยค่ะ
แม่ก็ฝันว่าแม่ก็มีความรัก
เอามือลงครับคุณแม่ครับเอามือลงก็ได้ครับครับ
ฝันว่าแม่ก็มีความรักน่ะ
ครับมีความรัก
ฝันว่า
ในฝันนั้นมีนากอกับผู้บ่าวสองคนมักกันอยู่ในเฮือนน่ะ
อ
มักกันแล้วบัดนี้ก็สิย่างนำก้นกันสองคนเนาะเพิ่นก็ย่างก่อนข้อยก็ย่างหลัง
ืม ค่ะ ค่ะ
ย่างหลังวันนี้เก็บดอกไม้บัดนี้มันนี่ได้ถามเอิ้นเพิ่นว่าถ้าข้อยแหน่อย่าฟ้าวไปถ้าก่อนถ้าก่อนข้อยว่า
อืม
นี่ก็ย่างนำกันนำก้นกันเก็บดอกไม้ไปแล้วก็ย่างนำก้นกันนะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็หยุดนะเพิ่นก็ตะแคงข้างหนึ่งข้างจั่งซี้นะ
ค่ะ
เพิ่นตะแคงข้างอยู่ข้อยก็ย่างแต่ว่าก็บ่ชิดกันดอกนะมันก็ห่างกันแหน่อยู่
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแต่ว่าในความฝันนั่นฝันว่าเอ๊ะว่าคันตีเป็นเลขเนาะในความฝันคันคนมักกันคืองวดแต่ก่อนก็55เนาะแต่มันออก44เนาะเพราะว่าบ่ได้บอกว่าฝันมีความรักน่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ฝันสองเทื่อ
ค่ะ
บัดนี้คืนนี้ฝันเทื่อหนึ่ง
อืม
ฝันแล้วก็จำได้แหน่อยู่นะ
ค่ะ
ฝันแล้วก็คิดออกนะฝันได้หลายมื้อแล้วล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าคันฝันคือแต่กี้มันออก44เนาะ
ค่ะ
55มันบ่ออกฝันแล้วเก็บเห็ดเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ฝันว่าคือเก่ากันอีก ในความฝันนี่คันบ่44คือเก่ามันสิ42
42เนาะค่ะ
42
อืม
ถ้าคุณแม่ฝันเห็นความรักแนวนี้สิเป็นเลขตัวใดครับ
เลข 4 44กับ 42
44 ปกติ 44ครับ
44กับ 42บ่แน่
44 42 เนาะครับเนาะ
แล้วเพราะว่าก็สองคนเด้
เด้ค่ะ
ครับ
อาจสิมาอีกก็บ่แน่ค่ะเป็นไปได้ทุกอย่างเนาะคุณแม่ค่ะ
อาจสิมาอีก จ้าจ้าจ้า
เพราะว่าบางหันมันมา
มันมา 44
เลขล่างเนาะสาวหนิง
มา446ค่ะ เลขบน
จ้า
446 446เลขบน
ค่ะ
446จ้าเ
เล
บ่แน่อาจ
พราะว่า
ขล่างออก 44ค่ะ
จะมาล่างก็ได้ครับผม
งวดก่อนบ่ได้บอกเนาะงวดก่อนก็ฝันว่า ได้ลกดอกไม้เก็บดอกไม้แล่นไปนำกันกับเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ก็ได้เอิ้นเพิ่นคือกันเพิ่นก็ย่างคือกันเด้เพิ่นก็ไป
อืม ครับ
ค่ะ
ข้างหน้าเลยเลยย่างเพิ่นบ่หัน
ครับ
อืม
หลังเด้
บัดนี้ก็ฝันแบบเก่า
ครับ
ฝันแบบเก่าอ
อีก
ว่าแม่เก่าอีก
ีก ฝันว่าถ้าข้อยแหน่ถ้าข้อยแหน่ก็ว่าข้อยยังเก็บดอกไม้ลกดอกไม้อยู่ข้อยว่า
อืม
ครับ
ทั้งลกทั้งเก็บน่ะ
โอ้
ลกดอกไม้ย่างไปคราวเดียวก็หันมาย่างก็ไปฮอดเพิ่นก็ตื่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็รู้เมื่อน่ะ
อืมอยู่เรือนหลังนี้บ่คะพ
ครับ
เรือนหลังนี้ติ
อดรักกันอยู่บ้านหลังนี้
นี่แหละมักกันว่าเป็นพบเป็นบ่าวผู้สาวน่ะเขามักกันน่ะ
อืม ค่ะ แล้วบ้านเลขที่ล่ะคะ
บ้านเลขที่88
อืม
88
จ้า
88 เลขสวยครับเลขสวย 88 เลขเบิ้ลครับ
อืม เพราะว่า คุณแม่นี่ เอาผู้บ่าวมานอนในบ้านเนาะค่ะในความฝัน
แม่นผู้บ่าวอยู่ในบ้าน
เอาผู้บ่าวมานอนในบ้าน บ้านเลขที่นี่ถิ่มบ่ได้ค่ะ
จ้า
บ้านเลขที่นี่ถิ่มบ่ได้บ้านเลขที่
88
บัดนี้
88 เนาะค่ะ
เด้อ
อายุคุณแม่ล่ะครับบัด
อายุ
อายุครับ
47
47 เนาะครับเนาะ
อายุ
46
อายุแม่
40
47
47 อันนี้ก็
เต็ม46แล้วบ่คะ
เต็มแล้ว 47ล่ะ
อืม
ย่าง 47เนาะ
47
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถิ่มบ่ได้ครับ เพราะว่า
จ้า
มันเกี่ยวกับตัวของคุณแม่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเกี่ยว
จ้า
ฝันเกี่ยวกับตัวของคุณแม่เอง
จ้าฝันเห็นผู้บ่าวเนาะ
ก็กันไว้ครับผม
ค่ะ
47
ผู้บ่าวก็จะเอิ้นเป็นผัวเนาะเป็น
ครับ
ค่ะ
ผัวเป็นสามีเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่น
แล้ว
มันสิเป็น
คุณแม่ให้เลขมาตัวใดเนี่ยคะ เลขของคุณแม่เอง
4 4 42
42
42 44นี่ให้บ่คะ
จ้ะ 44ก็ให้
ครับ
44 ก็ให้เนาะค่ะแล้วก็88เนาะค่ะบัดเลขที่เนาะ
อยู่ จ้ะ แล้วก็ 88
ครับ
ค่ะ แล้วก็อายุของคุณแม่
อายุก็
47
47
47 ครับผม
ค่ะอายุ47 ค่ะ
ครับ
คุณแม่ให้เลขมา4คุ้มค่ะ
จ้า
ครับ
จ้า
ค่ะ แต่เป็นเลข2ตัวเนาะคุณแม่ปล่อย 4คุ้มค่ะ
เลขสองโต จ้ะ
ค่ะ บ่าวสมพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีครับผม
ค่ะ ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณเมกอหลายๆเด้อค่ะ ที่เมกอบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ
มาบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับเมกอเบิดสุขูสุคนค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณเมกอหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่กอ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอค่ะ แม่กอเพิ่นก็ได้ฝันเนาะค่ะว่าเพิ่นไปกับผู้บ่าวค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นมีผู้บ่าวเนาะค่ะ เอาผู้บ่าวมานอนเฮือนเพิ่นว่าค่ะ ค่ะถ้าแม่กอเพิ่นฝันแนวนี้ยามใดเพิ่นว่าเลขมันมักสิออก42 42 44 44เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ให้มา42 42 กับ44 44เนาะค่ะ ส่วนบ้านเลขที่ที่เพิ่นเอาผู้บ่าวเนาะค่ะ เขามานอนอยู่ในเฮือนเนาะค่ะลินบ่าวค่ะ ก็คือ บ้านเลขที่เพิ่น88 88ค่ะ ค่ะ ส่วนเลขอายุของแม่กอค่ะก็47 ปีค่ะ47 47ค่ะงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคใหญ่รางวัลใหญ่กับแม่กอเบิดสุขูสุคนค่ะ อย่าลืมกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกลับค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ